วันนี้กลุ่มของพวกเราทีมสาขาสหวิทยาการการท่องเที่ยว จะพาทุกท่านมารู้จักเมืองอู่ทองที่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี ถือว่าเป็นเมืองเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากของไทยเลยทีเดียว ที่แรกที่เราจะพาทุกท่านมารู้จักคือพิพิธภัณฑ์อู่ทองนั่นเองค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่สำคัญมากของเมืองอู่ทอง แสดงหลักฐานทางโบราณคดีสมัยทวารวดี ด้านในมีทั้งพระพุทธรูป ศิลาจารึก เครื่องใช้โบราณ ที่บอกเล่าความรุ่งเรืองของอู่ทอง โดยเชื่อมโยงกับเป้าหมาย SDG ข้อที่ 11 เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน เพราะเป็นการปกป้องและเผยแพร่มรดกทางวัฒนธรรมทำให้คนรุ่นต่อไปได้เรียนรู้ และสถานที่ต่อไปที่เราจะพาทุกท่านไปนั่นก็คือ วัดเขาทำเทียม วัดเก่าแก่ที่สะท้อนศิลปกรรม และความเชื่อดั้งเดิมของท้องถิ่น บรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนเชิงจิตใจ และเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวและนอกจากจะมีวิหารและเจดีย์สวยงามให้เราได้ชมแล้ว วัดยังให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และส่งเสริมการคัดแยกขยะอย่างเข้มงวด นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือน จะพบกับถังขยะที่แบ่งเป็นประเภทต่างๆ ตั้งแต่ขยะรีไซเคิล ขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป เพื่อส่งเสริมเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนข้อที่ 12 เรื่องการผลิตและการบริโภคอย่างรับผิดชอบ และสถานที่ที่ 3 คือป้าต้อยหัวโต สินค้าของฝากที่สะท้อนภูมิปัญญาการใช้สมุนไพร ในการพัฒนายาดมหัวโตป้าต้อยมาจากความตั้งใจที่จะอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นและส่งเสริมสุขภาพของชุมชนเมืองโบราณอู่ทอง นอกจากนี้ยาดมหัวโตป้าต้อยยังช่วยสร้างรายได้ให้ชุมชน ส่งเสริมการจ้างงานและรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คนรุ่นหลัง ซึ่งสอดคล้องกับ SDG ข้อที่ 8 การจ้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ และหากเราเลือกซื้อและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่นยาดมหัวโตป้าต้อย เราไม่เพียงแต่ได้ของใช้ที่มีคุณภาพและมีเอกลักษณ์ แต่ยังมีส่วนร่วมในการสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนอีกด้วย และสถานที่สุดท้ายคือบ้านตำนานดินกะละแมกะทิสด แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาชุมชน การทำขนมโบราณกะละแมกะทิสด นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมการทำกะละแมด้วยตนเอง เรียนรู้สนุก เชื่อมโยงกับ SDG เป้าหมายที่ 4 การศึกษาที่มีคุณภาพ เพราะเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงปฏิบัติ ซึ่งการพัฒนากิจกรรมต่างๆ ที่บ้านตำนานดิน เกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชน โดยการระดมความคิดเห็นและความรู้จากคนในพื้นที่ทำให้เกิดกิจกรรมที่สะท้อนเอกลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น วันนี้เราได้เดินทางมาสัมผัสความงดงามและเอกลักษณ์ของอู่ทอง อู่ทองจึงเป็นมากกว่าการท่องเที่ยว แต่เป็นการมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์วัฒนธรรม และสนับสนุนชุมชนท้องถิ่น หากคุณอยากสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวเอง อย่าลืมเก็บความทรงจำดีๆ และแบ่งปันความรู้สึกนี้ให้คนรอบตัวได้รู้จัก อู่ทอง เมืองเก่าที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความยั่งยืน ขอบคุณค่ะ